ขณะนี้นะครับขบวนด่วนพิเศษนะครับ นั่งปรับอากาศนะครับขบวนที่สี่สาม ต้นทางบางบำรุนะครับ ปลายทางสุราษฎร์ธานีนะครับกำลังผ่าน สะพานยกระดับสายนครปฐมกาญจนบุรีนะครับ วันนี้พ่วงกันมาสามคันนะครับ เป็นดีเซลรางนะครับ แดวูนะครับจาก แดนกิมจินะครับ วันนี้ทำขบวนโดย เอส อาร์ ที สองห้าสองสี่นะครับ เอส อาร์ ที สองห้าสองสี่นะครับทำขบวน ด่วนพิเศษที่สี่สามนะครับ มาไวไปไวนะครับสำหรับขบวน ด่วนพิเศษที่สี่สามนะครับเป็นเครื่องยนต์แบบอิสระนะครับ สามร้อยห้าสิบแรงม้านะครับ สุดยอดมากๆเลยนะครับ เดี๋ยวไปชมขบวน ธรรมดาที่ สองห้าเจ็ดกันนะครับต่อเลยนะครับ ไปชมขบวนธรรมดาที่สองห้าเจ็ดกันนะครับ ทำขบวนโดยปู่ จี อี เค อีกแล้วนะครับ สำหรับขบวนธรรมดาที่สองห้าเจ็ด ขบวนธรรมดาสองห้าเจ็ดนะครับต้นทางธนบุรีไปทางน้ำตกนะครับ กำลังผ่านลอดสะพานยกระดับสายนครปฐมกาญจนบุรีนะครับ วันนี้ทำขบวนโดยปู่ จี อี เค นะครับ ปู่ จี อี เค สี่ศูนย์สามแปดนะครับ นี่นะครับปู่ จี อี เค สี่ศูนย์สามแปดนะครับทำขบวนธรรมดาที่สองห้าเจ็ดนะครับต้นทางธนบุรีไปทางน้ำตกนะครับ ผ่านบริเวณสะพานเกือกม้านะครับชุมชนบ้านดงยางนะครับ ก็ฝากเพื่อนๆนะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะครับถ้าชอบคลิปก็อย่าลืม ซับสไครบ์สั่นกระดิ่งกันด้วยนะครับ